สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลทุกคนนะคะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะ โอ้ย มื้อนี้เป็นวันที่เงียบ quiet เนาะที่รักเนาะ Very quiet เนาะนะคะ มื้อนี้สิได้ปิดร้านเร็วอยู่ดอกนะคะ ฝนกะตกทั้งลมทั้งฝนนะคะ พี่น้องขานะคะ อยู่กับดอกไม้ ร้านดอกไม้เหมือนเดิม ร้านดอกไม้ของจูนชาแนลนะคะ แล้วก็คุณสามีนะคะ พี่น้องคะ นับเวลาถอยหลังเหลืออีก 2 คืนนะคะ ก็จะได้กลับเมืองไทยแล้ว ถืกเลขถืกหยังกันบ่ครับพี่น้องคะนะคะ รอบออดิชั่นนักร้องชายเนาะ มีแต่คนเสียงดีๆ สุดยอดมากเลยนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวก็สิได้ปิดร้านนะคะ พี่น้องคะ นะคะ What name ที่รัก This one?
Begonia.
ฮะ
Begonia.
Begonia นะคะ อันนี้ล่ะ
Alacea.
Alacea นะคะ อยู่ที่ร้านเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ฝนตกครับพี่น้องข้างนอกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บร้านเก็บเอยก่อนนะคะพี่น้องค่ะ โอเคจ้า
For your phone.
ดอกไม้สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ กุหลาบนะคะ กุหลาบจะออกสีส้มนะคะ ส้มขาวชมพูนะคะ ตัวนี้ชมพูนะ นะคะ อันนี้ดอกประดับนะคะ เวลาจับช่อเด้พี่น้อง จับช่อจับเอยนะคะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน ดอกทานตะวันนะคะ ขายดี อันนี้ก็จับช่ออีกนะคะ จับช่อนะคะ พวกนี้จับช่อไปเลยนะคะ ดอกไม้เพิ่งเข้าเมื่อวานก็จะหมดแล้วนะคะ อันนี้จับช่อแล้วๆ นะคะ พี่น้องคะ จับช่อแล้วๆ นะคะ ทานตะวัน เฮ็ดเองสองผัวเมียค่ะพี่น้องค่ะ ทำเองสองผัวเมียนะคะ อันนี้ก็ดอกจัดช่อนะคะพี่น้อง สวยงามมากนะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะพี่น้องค่ะ จัดช่อก็ช่อละ 25 ยูโร 30 ยูโร แล้วแต่ราคานะคะพี่น้องค่ะ กล้วยไม้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ กล้วยไม้ก็สิเป็นโซนกล้วยไม้ทั้งพี้นะคะพี่น้อง โซนกล้วยไม้นะคะ ผัวกำลังเก็บร้านนะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บร้านซอยผัวก่อนนะจ๊ะ ตากฝน เอางานปิดร้านค่ะ ลูกค้าเขาพี่น้องค่ะ ลูกค้าเขา แสงอาจจะดูนิดนึงนะ เราสวยลูกค้าจึงมาจิกเมื่อกี้นะคะพี่น้องค่ะ เพราะเราสวยลูกค้าจึงมาจิก ปิดร้านกันค่ะ ทำงานค่ะพี่น้องค่ะ ปิดร้านฝนตกมื้อนี้นะคะ แสงแอดเข่าแสงเข่าแน่นิดหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ แต่ละวันจุดก็เฮ็ดจังซี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มุมพี่น้องค่ะ มา สองผัวเมียเฮ็ดงานนำกันค่ะ สู้ๆนะคะมาดามจูนสู้ๆ ทำงานค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะมันก็คุณแฟนก็เสียเอารถนะคะขนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคุณแฟนก็จะเอารถนะคะ อยู่รถนะคะพี่น้องค่ะ สู้ๆที่รัก สู้ๆ ทุกคนค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะปิดร้านกันนะคะ ตอนนี้ก็รอลูกค้าที่ออเดอร์ดอกไม้นะคะ มารับดอกไม้อยู่นะคะ พี่น้องค่ะวันนี้จุนก็สิได้ขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวนะคะ พี่น้องรอคุณแฟนจุนทำแบบนี้ทุกวันนะคะ พี่น้อง FC ทุกคนอาจจะเห็นแล้วได้คลิปก่อนๆบางคนก็อาจยังบ่เห็นนะคะ พี่น้องคะมีทุกอย่างดอกไม้ดอกไม้ประดงประดับนะคะ ดอกกุหลงดอกกุหลาบนะคะ จัดชงจัดช่อมีหมดนะคะ ที่อันเวิร์บนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าตั้งแต่สมัยแม่เพิ่นแล้วนะคะ พี่น้องคะลูกชายก็เลยมาสืบต่อนะคะ สืบต่อนะคะ ก็คือแฟนของจูนเองนะคะ และจูนก็มักดอกไม้นำนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนาวนะคะ พี่น้องเบิ่งใส่เสื้อแขนยาวนะคะ โอเคไปแล้วนะคะ สวัสดีครับ <laughs>